สวัสดีครับ หมอโจนะครับ นายแพทย์ธวัช เสวัฒนกุลจาก Mona Clinic ครับ ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์นะครับ บางคนอาจจะรู้จักกันมาแล้วนะว่าฟิลเลอร์คืออะไร แล้วก็หลายๆคนเนี่ยยังมีความกังวลว่าหลังจากฉีดฟิลเลอร์แล้ว อาจจะมีผลข้างเคียงตามมา ฉีดแล้วไม่สลาย วันนี้ผมนำความรู้เรื่องฟิลเลอร์มาฝากทุกท่านนะครับ ครับฟิลเลอร์นะครับหรือสารเติมเต็มเนี่ยเป็นสารที่เราฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับเพื่อซ่อมแซมนะครับส่วนที่มันสึกหรอไป ส่วนที่มันพร่องไปให้เติมเต็มมากขึ้นนะครับสารที่ใช้ทำฟิลเลอร์ในโลกนี้นะครับมีหลายชนิดเลยครับแต่ที่ผ่านอย.ไทยแล้วก็ได้มาตรฐานมีความปลอดภัยเป็นสารที่เรียกว่า hyaluronic acid นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าไฮยานะครับไฮยาคืออะไรเป็นสารที่สามารถสร้างขึ้นในร่างกายอยู่แล้วนะครับแต่พอเราโตขึ้นอายุมากขึ้นไอสารเนี้ยมันลดลงไปเราก็เลยต้องฉีดเติมเต็มเข้าไปนะครับซึ่งถ้าเราใช้สารที่เป็นไฮยาเนี่ยสามารถสลายตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับแต่ต้องเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อที่ได้มาตรฐานผ่านอย.ด้วยนะครับ ครับการฉีดฟิลเลอร์นะครับเราสามารถแก้ไขจุดบกพร่องได้หลายตำแหน่งนะครับในขมับที่พร่องลงไปนะครับใต้ตาที่ลึกที่ดำเราก็สามารถใช้ฟิลเลอร์แก้ไขได้นะครับร่องแก้มนะครับที่มันดูลึกดูหย่อนคล้อยเราก็สามารถใช้ฟิลเลอร์เนี่ยเติมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในการปรับรูปหน้านะครับที่สำคัญเลยอันนี้นะครับเราก็หมออยากจะให้ทุกคนนะครับลองสังเกตดูเอ๊ะรูปหน้าเราได้สัดส่วนไหม ได้สัดส่วนในที่นี้คือยังไงนะครับแล้วก็วัดนะครับจาก แนวผมลายผมนะครับมาถึงคิ้วนะครับเป็นหนึ่งในสามนะครับจากคิ้วมาถึงริมฝีปากบนก็เป็นหนึ่งในสามนะครับแล้วจากริมฝีปากบนไปถึงคางเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามนะครับซึ่งสัดส่วนเนี่ยเป็นสัดส่วนที่จะทำให้หน้าเราเนี่ยดูสมดุลแล้วก็สวยงามตามธรรมชาตินะครับผมบางคนที่คางสั้นเราก็มีการใช้ฟิลเลอร์ฉีดเติมคางให้หน้าตรงนี้ได้สัดส่วนดูสวยสมวัยนะครับ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเราก็ควรจะเลือกนะครับก่อนฉีดฟิลเลอร์นะครับเพื่อได้รับการรักษาที่ปลอดภัยแล้วก็สบายใจได้นะครับถ้าเกิดอยู่ในมือของแพทย์ที่มีความชำนาญแล้วก็เลือกฟิลเลอร์ที่ดีมีมาตรฐานแล้วเนี่ยผลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นการเกิดเลือดคั่งการฉีดฟิลเลอร์เข้าหลอดเลือดเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่อยากสนใจอยากจะรักษาด้วยการฉีดฟิลเลอร์เชิญเข้ามาที่ Mona Clinic นะครับเรามีทีมแพทย์ทีมงานที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการให้ความให้คำแนะนำกับทุกท่านนะครับผม คิดจะโมนาคิดถึง Mona Clinic นะครับ สวัสดีครับ